โอ้ยของอ้ายบ่มีเด้อจังซี่
ระเบิดของมันก็ระเบิดรอบนึงเนาะ
อ้ายเปลี่ยนหัวใหม่หมดเลย
ใช่ไหม
โอ้ยข้อยละตกใจเพราะว่ามันลมพัดเต็นท์ล้ม
หิวมาตั้งแต่ย่างลงมาพุ่นน่ะ
บ่
อ๋อ
ข้อยว่ามันลมพัดเต็นท์จะล้มซั้นดอก
รู้จะไหนน้อง
เห็นเต็นท์ฟ่ำ
อีนี่รับสนิทแล้วสนับน้องคือบ่รู้อีนี่ยิ่งรับมีดไปเลย
อุ้ยกำลังนอนหลับ กำลังนอนหลับทับซีดอยู่
เออ
กำลังพักผ่อน
แปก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 
เออ
พี่นัทรื้อขึ้น
อ๋อ
พี่นัท
ตกใจ
รื้อขึ้นเพราะว่ามันเริ่มมันสูงมากเลยนะ
ไฟมันสูงขึ้นแล้วไฟมันลืมขึ้นขึ้น
โอ้ยมันไหม้คักเดะนี่ ป๊าด
อันนี้ถอดได้หรือเปล่าครับนี่
อันนี้คือ เอาขี้เถ้าใส่บ่นี่หรือว่าจั่งใด
บอ
เอาน้ำ
รอยไหม้เลยบ่นี่
ไฟใหม่
นอนเป็นไรไหม
ป๊าดดำปื้อปื้อเลย
นั้นตกใจนิดหน่อย
น้องตกใจค่ะนิดหน่อย ไม่เลยค่ะบ้าง
น้อง
นึกว่าไฟผับน้องบอก
น้องชินแล้วล่ะมั้ง <chuckles>
นอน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 
ปลั๊กไฟ จะเข้าต่อไผไผต่อ
กำลังเหงา
กำลัง
กำลังนอน
เฮาแน่
นอนหลับ
อยากนอน
แล้วจะปลักหลวมปลักอีหยัง
กำลังหลับ
อืมนอนต่อบ่นี่ก็ว่า
ไม่ดีที่
อาจจะได้นอนตอนสตีเตยล่าเนาะ
ยังไม่ได้หลับ เตยล่าเลย
แม่ถ้าเตยล่า
แม่นเดะอันฟ้อนเสิร์ฟเพิ่นเบิดฉากแล้ว
เปิดฉากแล้วค่ะกำลังนอนเพิ่นกำลังหลับ
เทิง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 กำลังฆ่ากันอยู่
กำลังหลับ
เทิงเทิงก็ฆ่ากันทั้งพี่ก็
ดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะตอนสะเก็ดไฟขึ้นแล้ว
คุมเอากันบัดนี้ มันเป็นไฟเลยใช่ไหม
ขึ้นแล้วเป็นไฟขึ้นเลย
ป๊าด
มันก็ระเบิดขึ้นเรื่อยๆ
ใช่แล้วมันแรงขึ้นแรงแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยว้ายแป๊บเดียวเลยเพราะนี่เดียวอย่างคลองเลยไฟลุกขึ้นแล้วไอ้แม่ลุกหอดมือบัดนี้
โอ๊ย เจ็บบ่บัด <chuckles>
เก็บตัว
เจ็บ
เออ
เจ็บตื่ม <chuckles>
เก็บตื้มห้ามันนี่
เพิ่นใช้อิหยังหรือเปล่าเพิ่นใช้ความร้อน
ไม่รู้สึกผิดเลยมาตอบกับน้อง โอเครู้แล้ว
ไดร์ก็ไม่ได้ใช้
สิ
มันสิไหม้ได้จั่งใดวะ
ไง
มันหลวมหรือว่ามันหรือว่าน้ำเข้าบ่
จานรวม รวมมันเป็นไปได้ที่สุด ไอ้สิมาเทน้ำใส่
โอ้แม่นอยู่ดอกผู้ใดสิมาเทน้ำใส่เนาะดึกๆดื่นๆปานนี้นะนอกจากน้ำสิคว่ำใส่
นอนเงี้ยวใส่
แม่นคว่ำใส่
ไม่นอนหลับอยู่
ฮึ น้องก็หลับ
น้องเงี้ยวใส่บอลไง
น้องก็นอนยิงแขวหลับอยู่
น้องเงี้ยวใส่บอลแล้วมันไหลหาด
เออ โอ๊ยคือสิเหี่ยวหาดไกลแท้ มาฮอดว่าเต็นท์คว่ำลงนะว่านี่คว่ำลงนี่
ไม่วันนี้
ว่ามันเต้นมันระเบิดมันระเบิดแล้วเต้นขวม
ความรู้สึกพูดต่อไฟเพื่อนแล้วปลักเพื่อน
เฮ็ด เออ
พัง
นะ
เราสองคน
เออใช่
ความบ่ความรู้สึกผู้ต่อบ่ปานใดแต่ว่าความรู้สึกคนอยู่ในเต็นท์นี่แหม
แม่นเสด็จค่ะปักซอยน้อง
เอาวัด
อุ้ยนี่ต้องระมัดระวังอย่าง
แป๊บเดียวนะนี่เอาแบบว่าถ้าอุ้ยขันคนเคิบหลับขึ้นไปเลยเนี่ย
ภายในไม่กี่วินาทีนะครับพี่น้อง
ใช่เร็วมากเอาแบบเอาของไม่ทันขนาดว่าปกติสิย้ายของไว้แต่ละหม่องแต่ละหม่องเนาะมื้อนี้
ฮ้องก่อนบ่ที่แรก
บ่ฮ้อง มันดังแตบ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 ก็เลยลุกขึ้นมาเบิ่งว่ามีอีหยัง นึกว่าคนยิงปืนแก๊ป
อืม โอ้
บอกเคยยิงเนาะ
แม่นบ่
ขนาดยิงปืนแก๊ปแบบตลกกันแน่
แป๊กๆๆๆๆๆแม่นบ่
เออก็แล้วเมื่อกี้มันก็เลยมัน สะเก็ดไฟมันขึ้นทุกหูแล้วมันเป็นหูปลักไฟเนาะ เอาคือไฟใหม่แท้ลุกมาลุกขึ้นมาแป๊บเดียวเอาของมาทำมันลุกปึ้มปึ้มปึ้มขึ้นเลย
โอ้
แหงคอแหงไฟลุกเนี่ยขวาคอแหงไฟลุกขึ้น
แฮ่งคอแฮ่งโลกโอ้ มันเป็นพลาสติกเนาะ
แมน นี่
นี่ครับพี่น้องครับ
นี่อ๋ออาจจะเป็นตัวนี้
เหตุการณ์บ่คาดคิดครับพี่น้องระมัดระวังเติบ
พี่น้องนี่
ตัวนี้แม่นบ่
น่าจะตัวนี้
ตัวนี้หลวมใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเห็นตรงนี้มันเป็นรูๆขึ้นมาอย่างเงี้ย นี่ตัวขาวแล้วคิดว่า
อ๋อตัวนี้แหละหลวม
แมน
ปลั๊กเจ้าของบ่
ปลั๊กเจ้าของ
มื้อนี้บ่ได้ใส่ไฟหยังนี่มีแต่ชาร์จแบต
อ๋อคือบ่ได้ใส่อิหยังมันคือ
มีแต่ชาร์จแบตโทรศัพท์
มันน่าจะรวม บ่รู้มันน่าจะรวมหรอมั้ง
เพราะบ่ได้ใส่ไฟแรง
หรือไฟมันไม่แห้งหรือไงบู
มันอาจจะร้อน มันร้อนก่อน
บ่ได้เสียบไฟอย่างนี้ก็ปิดนอนและเด้
มัน บ่มันร้อนเองมันแหม
เออ
ปลั๊กร้อนบัดนี้ มันก็เป็นพลาสติก ดีอย่างดีพร้อมมันก็เลย
พี่น้อง
เปียขึ้นไฟ
สองอันสองปลักในหนึ่งเดียว
<chuckles>
แยกพอดคัก
มันจะแล่นออกไปแต่ตัว
ยังเตือนบ่นั่นนี่บื้นสิลากลับบ้าน
<chuckles> อะ
สิลากลับบ้านเนี่ยพี่ยังเตือนบ่บูสันเด
โอ้ มื้ออื่นสิลากลับบ้าน
เออนี่แหละสิเลยระมัดระวัง
มีแนวเตือนเดะนี่
มันเป็นล้างหรือเปล่าล้างบ่ตีบ่สันเด
นี่สิไปเฮ็ด มีธุระสิไปเฮ็ดอยู่บ้านอยู่แล้วว่าติ
แม่นที่เราสิกลับบ้านตามมือพี่น้อง
เอ อ
กับบ่อื่นเบิ่นเฮาว่าเฮาหยุดเนาะเขาหยุดเดินทาง
ซากอุบัติเหตุเนาะ
แม่นก็ลองเบิ่งก่อนมันจะได้ระมัดระวังไว้ให้มันยังเตือนเนาะ
โอ๊ยระมัดระวังเด้อ
จ้าสำหรับปัญหา
มื้ออื่นนี่เราพักโดมเลยเนาะ เพิ่นว่าสิพักโดมบ่
มื้ออื่นรถบัสปาโกเข้าโดมคันเดียว
เพิ่นว่าเข้าโดมคันเดียว มีไปต่อเลยบ่
เพราะว่าต้องไปรับน้องแดนเซอร์เขาไปรับหน้าไฟ รับหน้าไฟให้ญาติครูปอค่ะ
อ๋อ
ใช่น้องแดนเซอร์ไปแล้ว แล้วก็ไปรอรถออกประมาณ 3 ทุ่ม
อ๋อ
จ้ะบัสปาโกคันเดียว
แต่ว่า คันที่เหลือก็คือไปงานเลย
ไปเลยเลยใช่ค่ะไปงาน
มีปาโกอยู่คันเดียว
แม่
อยู่โดมคันเดียว
แม่จ้า
ฮ้วย พอดีล่ะ สิ รถปาโกก็จะได้ ถอยของลงจักหน่อย
เออ
นะครับ <laughs> รถปาโกก็จะได้ถอยของลงโดมจักหน่อยนะครับพี่น้อง <laughs> โอ๊ย โอ๊ย ยังจึ้งอยู่นั่นก็ได้ <laughs>
แล้วปล่อยเบิ่งตกใจ
ตกใจเนาะ จึ้งเสย เอาบ่เป็นหยังก็ดีแล้วเนาะ
ดีแล้วพี่น้อง
นี่ล่ะพี่น้องฝากไว้ครับ
เอาทัน ดีตัวมันใหม่ช่วงคนอยู่คนใหม่ช่วงไปเต้นไปยังคนมาอยู่ขึ้นห้านนะสิเนาะ
เกิด เออ ขนาดนอนในนี่แล้วยังมีสติอยู่นี่
ถ้ามันใหม่ช่วงคือยังว่าขึ้นห้านสองคนนั่งสิขึ้นไปฟ้อนเสือมันไปโดดๆนั่นสิ
เออ เออ
ก็คือมันน่าจะไปเบิร์ดพี่น้อง อันนี้มันใหม่ตอนคนนอนคนอยู่
ยังเหม็นขิวอยู่เลยนี่
ให้คิว
ยังขิวอยู่ <chuckles> ยังขิวปากนี่อยู่
เหตุการณ์บ่คาดฝัน
บ่คาดคิดพี่น้อง
เตรียม
ตอนหลับพร้อม ตอนหลับพร้อมนะครับ ถ้าตื่นมาพ้อคันบ่มีสติแน่นี่แล่นเลยเด้อพี่น้อง
อาถึงขั้นยกเต้นออกเนาะคิดเบิ่ง
โอ๊ย คันว่ายกเต็นท์ออกก็มันก็สิโอ๊ย
ไม่
อะไรจะเกิดขึ้นแล้ว ไม่เล่นกับไฟเด้อ <laughs> ไฟมันเร็ว ไฟเร็วกว่าน้ำอีกเด้แม่นบ่
แม่น เพลงโตเพลงสูงเกินนะมาหันมา
เอาดินใส่ก็แล้วบ่ นะพี่น้องระมัดระวังครับ ต้องมีสติอย่างทุก ต้องมีสติ 24 ชั่วโมงเลยนะครับพี่น้อง ว่าจะนอนอยู่ก็แล้วแต่นะครับ เหตุการณ์บ่คาดคิดเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับพี่น้องหลังฮ้านนะครับว่า เกิดกับไฟนี่ดู๋ๆเกิดกับไฟนี่ดู๋ๆพี่น้อง
ขาดเลย ขาด
เอา
ขาดตะเกาเลยจ้ะเนี่ย
พักผ่อนพักผ่อนบ่มีหยังแล้วล่ะ ขอบคุณครับ อุ๊ย พี่น้องเอิ้นขวัญมาเด้อขวัญเอ้ย
นอนต่อ
มาเด้อขวัญเอ้ย มากินตับกินปอด <laughs>
ขาดเองเป็นจังได
ฝากช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับพี่น้องครับเหตุการณ์24ชั่วโมงครับพี่น้องแล้วก็จอห์นนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะครับพี่น้อง
จ้า
นี่ล่ะซ่องเพิ่นนั่นน่ะไปหยอกน้องหมาดีๆดอกซ่องเพิ่น จ้า
บรรยากาศใส่อยู่ใส่
เอาเพิ่นสิมีเต้นเพิ่นสิมีป้ายย้ายไล่ดอก
ฮะ
ป้ายเพิ่นสิย้ายไล่ดอก
นั่นแล้วบ่เห็นเล่าเลย
เห็นอยู่ทางพุ่นเด้อล่ะ
ทั้งไหน
ทางพุ่นครับ
ส่องมาก่อนอยู่รออุ้งอิงบ่
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเสียงเพิ่นสิเว้าเอา เพิ่นว่าเพิ่นไอแห้งเพิ่นก็เสียงเสียว่าซั่นอีกแล้ว
นอนได้มากันพอชั่วโมงอยู่ ไม่ใหม่
เออนอนมาทันพอชั่วโมงซ้ำ เหตุการณ์บ่คาดคิด เนาะเอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ
เด็กนอนใหม่กับพี่น้อง
มีสติตลอดเวลานะครับพี่น้องครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างจักรพันธ์ระเบิด Official ครับพี่น้องครับ
ที่บ่แตกอะเพราะว่าถอดไฟหมดแล้ว
ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาด้วยครับเด้อพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ